ขอเล่าหน่อย แม่เอา cactus ลงกระถางใหญ่ กระบะเนี้ย พี่จ้องมานานละ จ้องจนเจอว่า บางต้นเนาะแต่คิดว่าตอนนี้เกือบทุกต้นแหละ รากเน่า เมื่อสักครู่นี้ลองเอาออกมา ลองดึงเนาะเสี่ยงดึงออกมา พอดูแล้วตายแน่ๆถ้าปล่อยไว้ พอดึงออกมาปุ๊บเนี่ย ดูที่รากหนอนขึ้นจ้า ตอนนี้พี่เอาออกมาหนึ่งต้น เดี๋ยววันนี้คงไม่ทันแหละ เพราะต้องไปทำงาน เดี๋ยวมาดูไอ้ที่พี่ลากแล้ว แยกต้นแล้วเป็นแบบนี้ ตึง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  เราแยกหน่อได้ ตั้งหลายกระถาง ซึ่งในแต่ละกระถางก็ไม่ได้มีหน่อเดียว พี่คิดว่าต้นนี้เนาะแมมขนนก ไม่ใช่แมมขนนก แมมอะไรสักอย่าง ถ้าแมมขนนกก็จะเป็นแบบนี้ ดอกชมพูเชียว คือมันจะคล้ายๆกันอะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังหาชื่อมาให้ แต่ตอนนี้แมมขนนกดอก มีดอกนะจ๊ะ อันนี้ เดี๋ยวดูฝีมือพี่นะว่าจะแยกหน่อจะตายไหม คิดว่าไม่ตาย เดาว่าต้นแคนตัสพันธุ์เนี้ย ขยายพันธุ์ด้วยหนาม ตอนนี้หนามที่มันลง มันหลุดอยู่แถวนี้พี่ว่าต่อไปมันจะงอก เช่นเดียวกันไอ้เน่าไอ้ที่มันเน่าๆพี่ปล่อยลงไปในนี้ สวนผักแม่ เดี๋ยวต้องรอดูสักพักหนึ่งว่าจะต้องมีหน่ออะไรสักหน่อ งอกขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ ว่ามันจะงอกให้พี่ไหม ตึ้ง